ทุกคนเห็นเจ้าตัวนี้ไหม เราจะมาเล่าให้ฟัง คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เราจะคีบแคร์แบร์แต่เจอน้องตัวนี้บนชั้นเห็นไหมทุกคนที่เรากำลังเขี่ยอยู่นี่แหละ เราได้มาแล้ว1ตัวเมื่อกี้ที่เห็นแต่เราถ่ายไว้ไม่ทัน อันนี้เราก็พยายามเขี่ยเพิ่มอีกตัวหนึ่งตัวเมื่อกี้นะมันหล่นลงมาจากชั้นบนแล้วก็ลงป่องไปเลยอะทุกคน มันแบบดีต่อใจมาก พอใกล้หมดเวลาเราก็มาคีบแคร์แบร์ต่ออย่างที่เห็นเลย คือประมาณว่าเจ้าของร้านคงมองแล้วหนึ่ง จะซนไปไหนเนี่ย ต่อต่อทุกคนยังมีความพยายามในการเขี่ยต่อไปอย่างไม่ลดละ แต่อันนี้เห็นเจ้าของร้านมายืนมองก็เลยขอคีบแคร์แบร์นิ่งๆก่อนแล้วกัน แคร์แบร์ก็พอมาอยู่นะทุกคน แต่ด้วยความที่ซนน่ะ ก็เลยอยากได้น้องอีกตัวหนึ่งที่ข้างบนดูแล้วน้องมีใจอ่ะ ใกล้ละใกล้ละ จะมาไหมจะมาไหม เขี่ยไม่ลดละ แล้วก็ตกลงมาโหทำไมไม่ลงปล่องเลย มาอยู่ข้างปล่องก็ต้องเสียแรงที่จะคีบอีก อ่ะ มาลองดูกันอีกสักตั้งหนึ่งว่าน้องจะมีใจหล่นลงปล่องให้เราไหม ก็เล็งเล็งคีบคีบไป งับ โอ้ยเกือบไปแล้วทำไมไม่ลงมานะน้อง จริงๆอยู่แบบนี้มันต้องได้แล้วนะเนี่ย ด้วยความที่น้องยังไม่ยอมมาไปคีบแคร์แบร์ต่อนิดนึง แคร์แบร์ขยับมาได้หน่อยนึง ความคิดตอนนั้นคืออยากได้น้องแล้วก็น้องแคร์แบร์สีชมพูข้างหลังมาด้วยเลย อ่ะยังคงเล็งเล็งต่อไป จะเอายังไงดีนะตัวนี้ เหมือนจะใกล้แต่ทำไมรู้สึกเหมือนเล็งไปเล็งมาก็ไม่ได้ที่สักที อ่ะลองเกี่ยวหางดูดูซิว่าได้ไหมงับ โอ้ยน้องไม่ขยับเลยขยับเข้าอีกต่างหาก เอายังไงดีล่ะทีนี้เราเริ่มท้อแล้วเหมือนกันนะทุกคนแต่ก็ยังคีบต่อ คราวนี้เลยเปลี่ยนมาเล็งที่คอบ้าง ดูสิว่าจะเป็นยังไง งับเข้าไป โอ้โห ออกป่องเลย เราก็เลยต้องกลับมาสนใจน้องแคร์แบร์สีชมพูและเนื่องจากตัวนั้นมันไกลป่องไปแล้วอ่ะ มางัดน้องสีชมพูก่อน ครั้งแรกกด อุ๊ย น้องมีใจขาเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวงับตรงช่วงขาอีกทีนะทุกคน ตู้นี้มีทริคอยู่นิดนึงจากที่เราเล่นนะทุกคน ก็คือเวลากดจังหวะแรกแล้วไม่ต้องกดจังหวะสอง เขาจะงับแน่นกว่าทุกคน ดูสิ อุ๊ย น้องขาลงมาแล้ว ขาลงป่องมาแล้ว อ่ะ คราวนี้ต้องเล็งดีๆแล้วล่ะทุกคนลุ้นมากเลย อ่ะ ขอเล็งนานนิดนึงนะ ดูมุมดูองศาให้เรียบร้อย ด้านซ้ายด้านขวาดูให้ครบ กะว่าจะกดน้องลงค่ะทุกคน ก็คือคีบไม่ตรงคอนะ ก็ค่อนๆมาทางก้นแล้วก็ขา เย้ แล้วก็ได้ทุกคน ดีใจมาก สรุปว่าวันนี้ได้2ตัวน้องแคร์แบร์1กับน้องตัวข้างบน1